สวัสดีครับ มื้อนี้เวลา 2 ทุ่มกว่าครับ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 พี่น้องครับ อยู่นครพนมนี่พี่น้องเด้อ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ เก็บภารกิจการงานนครพนมเรียบร้อยครับ พญาศรีสัตตนาคราชครับ จังหวัดนครพนมครับ นี่ครับ คาถาบูชา ครับ สาธุนำกันครับพี่น้องนะ อู้น ฟัง เห็นบ่ ฝั่งลาวครับพี่น้อง 2 ทุ่มเพิ่นจะปิดน้ำ เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องครับ สาธุนำกันครับ มีหนังกลางแปลงมาบวงสรวง สาธุนำกันครับพี่น้อง